สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะเพื่อนๆ วันนี้ลักษมนนะคะก็จะพามาดูกล้วยด่างนะคะ ที่ลักษมนได้ปลูกไว้ เมื่อไม่นานลักษมนก็ทำคลิปออกไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะ ตอนที่น้องเขาแตกใบแล้วก็ออกลายแล้ว แต่ตอนนี้มีใบที่จะโผล่ขึ้นมาคือคล้ายๆว่า เพิ่มใบขึ้นมาอีกเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่คือกล้วยด่างของลักษมนนะคะ ที่ ปลูกไว้ในบ้านนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆ กำลังแตกหน่อนะคะ เนี่ยกำลังแตกหน่อเพิ่มขึ้นมาอีก คล้ายๆว่าเพิ่มใบเนาะ ตอนนี้ลายของเขาก็เริ่มจะชัดเจนมากขึ้น เนาะค่ะ ถ้าเราได้ทั้งแสงแดดแล้วก็มันคล้ายๆว่ากึ่งแดดกึ่งร่มอะไรประมาณนี้ ตอนเช้าๆเขาจะต้องรับ แสงแดดเต็มที่เนาะค่ะ เพราะว่าตกบ่ายขึ้นมาเนาะ แสงแดดมันก็จะ คล้ายๆว่าหายไป แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นที่ร่มทันทีนะคะ ตอนนี้ลายของเขานี่ค่ะกำลังเด่นชัดมากขึ้น มีต้นเดียวค่ะ มีต้นเดียว เปลี่ยนกระถางให้แล้วด้วยนะ เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่กว่าเดิมนะ แต่ถ้าต้นใหญ่กว่านี้เราก็ คงต้องเปลี่ยนเป็นตะกร้าเนาะ เปลี่ยนเป็นตะกร้าใบใหญ่ๆเนาะค่ะ ตอนนี้เอาใบแค่นี้ไปก่อนเนาะ ให้เขาแตกหลายๆใบก่อน แล้วก็นี่ก็คือต้นนกน้อยนำโชคนะคะ นี่ค่ะ ต้นนกน้อยนำโชค ยังไม่ได้แบ่งออกมานะคะ ยังไม่ได้ตอน ยังไม่ได้อะไรเลย กะว่าจะแบ่งออกมาใส่อีกกระถางหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะขยาย นี่ค่ะ เป็นต้นนกน้อยนำโชคเนาะ แล้วก็นี่ก็คือต้นกระเจียวหลายๆอย่างเนาะค่ะ ต้นกระเจียว แล้วก็มีต้นบอนนะคะ ต้นบอน นี่ค่ะ กำลังแตกหน่อเหมือนกันนะคะ แตกอีกใบหนึ่ง นี่ก็คือบอนนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นสายพันธุ์ไหนเนาะ รอให้เขามีใบมีอะไรก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ เขาก็โผล่ขึ้นประมาณนี้ อันนี้คือเพาะด้วยเม็ดเนาะค่ะ เพาะด้วยเม็ด นี่ก็คือด่างนกกระทานะคะ เป็นด่างนกกระทา แล้วก็สโนนอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ ต้น สาวน้อยปะแป้งใช่ไหม นี่ สาวน้อยปะแป้งนะคะ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรไม่ ต้นอะไรไม่รู้ เพิ่งได้มาใหม่เหมือนกันนะคะ ได้มาใหม่ค่ะ นี่ ได้มาใหม่ ยังไม่รู้จักชื่อเลย แล้วในนี้นะคะ ก็ เพาะอยู่ค่ะเพาะอยู่ นะคะ เพราะ ตอนนี้เขาก็แตกหน่อขึ้นมาแล้วนะคะรอให้เขาแตกใบก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยเปิด อันนี้กันไว้เพื่อไม่ให้หอยทากเข้าไปกินเข้าไปแทะนะคะ กันไว้ เพราะว่าหอยทากกับต้นบอนมันเป็นของคู่กัน มันเป็นของคู่กันนะคะ เป็นของคู่กันเราต้องแบบ ป้องกันไว้ค่ะ ป้องกันไว้ ไม่ให้เขาไปแทะต้นนะคะ แต่ว่าจะหาอะไรแบบทำให้มันสูงขึ้น เพราะว่าตอนนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นมันสูงแล้ว เดี๋ยวกลัวมันเน่าเนาะกลัวมันเน่า เดี๋ยวทำให้มันแบบสูงขึ้น แต่ต่อไปภายภาคหน้าเนาะจะทำเป็น เขาเรียกว่า โรงชำโรงชำสำหรับ บอนสีในหลายอย่างเนาะบอนสี ตอนนี้ได้แค่นี้ไปก่อนเนาะค่ะ แล้วก็เชยชมไปก่อนค่ะเชยชมไปก่อน นี่เราก็เชยชมกล้วยไม้กล้วยด่างไม่ใช่สิกล้วยด่างไปก่อนนะคะ นี่กล้วยด่างนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ให้เชยชมกล้วยด่างไปพร้อมๆกันเนาะนี่กำลังโผล่กำลังโผล่อุ้ยภูมิใจมากค่ะภูมิใจมาก มีกล้วยด่างไว้ในบ้านอยู่ต้นเดียว เดี๋ยวก็จะขยายไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ลักษมนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ